เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนี่นี่เรียบร้อยมันมันมันเรียบร้อยทุกคนดูสิทุกคนเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนี่ทุกคนนี่เรียบร้อยนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอรส์สุขคนนะู่สุคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับช่องสมอลแชนแนลคือเก่านะทุกคนเดี๋ยวมืัอนี้สิพาทุกคนไปใส่เบ็ดกบเนาะทุกคนเพราะว่าโดนแล้วเนาะโดนแล้วบัวพาบวัวได้ไปอ่นใส่เบ็ดกบนะนะทุกคนเดี๋ยวมืนนัอนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนไปใส่เบ็ดกบเนาะทุกคนเนาะไม่ได่ว่าไปเพิ่งน้ำกันเนาะไปรุ่น,นกันเนาะโอเคไป วันนี้เหยื่อของเขาก็คือคี้กระเดื่อนคือเกานะไส้เดือนคือเกานะทุกคน ไปดีตอนเศร้านะทุกคนเดี๋ยวเมื่อนีเนเขาไปรุ่นน้ำกันว่าเบ็ดมูวนนี้เขามาใส่กบมานะสิถึกบอทุกคนไปไปรุ่นน้ำกันเลยทุกคนไปรุปน่นเลยนนี่เรียบร้อยตัวแรกเรียบร้อยทุกคนนี่เรียบร้อยทุกคน ยอดมันมันตัวแรกอันแรกคือแล้วทุกคนหมันแล้วหมันแล้วอันนึงสุดยอดทุกคนนี่เป็นเ,นเนรื่องไส้หอยไนย์หลทุกคนไสห้หอยไนย่ไหลายนี่หมันแล้วตัวนึงไปลุ้นต่อ นี่บันทึกทุกคนไปลุ้นต้นไม้ทุกคนนนี่ทุกคนเรียบร้อยทุกคนเห็นปะเรียบร้อยสจอดเลยนี่เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนี่ ยอดเลยมีหมานี่ละตัวที่สองทุกคนตัวที่สองมันมันมันเมื่อนี้นะมันทุกคนเคือตัวนี้เรียบร้อยนะทุกคน <m> เห็นเมื่อกี้เห็นสันส่นๆอยู่นี่เรียบร้อยทุกคนตัวนี้ก็เรียบร้อยเห็นบ่จเ <m> อะ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยตัวนี้เรียบร้อยนี่สุดยอดมันมันมันทุกคนมันขักคักขักมันดีทุกคนโอเคลุ้นต่อทุกคนลุ้นต่อตัวใหม่ไม่เสียทึกวะ ทคุเรียบร้อยทุกคนเห็นปะตัวใหญ่เลยทุกคนตัวใหญ่หลีทุกคนนี่จอดทุกคนมันมันมันนี่นี่เรียบร้อย จ่อเลยทุกคนอู้คัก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 อันนี้พอถทึกทุกคนเหยื่อยังอยู่เลยเคไปลุนต่อทุกคนลุนตัวหม้ กลายสีตัวแล้วทุกคนหมันสีตัวแล้วไปรุ่นต่อสิทธิอีกบ่ตัวนี้ก็ประมาณทุกคนรุ่นต่อได้ยสิบเบิร์ดแล้วทุกคนยังอีก 2, อสองสามอันสุดท้ายเดี๋ยวเราไปรุน่นเดี๋ยวเราไปรุน่นว่าสิทธอกบ่ได้ยสิเบิร์ดแล้วยังสองสามอันสุดท้ายทุกคน เรียบร้อยทุกคนนี่เรียบร้อยมันมันมันเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนี่สุดยอดมันมันคักคักคักทุกคนไม่นี่หมันดีทุกคน,น,น,กคนตัวที่ห้าแนละ้วทุกคนลุ้นต่อลุ้นต่อ ยังได้ตัวอันแด้นั่นสุดท้ายแล้วทุกคนนะเป็นรุ่นตัวสุดท้ายคือวะโอ้ยทุกคนเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยนี่เจ้าทุกคนนี่เรียบร้อยนี่ข้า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 ทุกคนมันมันมันตัวนี้ไงหลีทุกคนตัวนี้ไงหลีนี่ เจ้าทุกคนมันมันมันตัวสุดท้ายก็ถืออลไรทุกคนมันมันมันข้าข้าข้าทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่าหมานหมานอยู่เนาะทุกคนก็ได้อยู่ห้าหกตัวเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้ก็หมานม้วน บรรยากาศก็โคตรดีเลยทุกคนนี่เห็นทงนาเห็นหนองป้าอย่างนี้นะโคตรดีเลยบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนโอเคเุาขอลาไปก่อนเนาะเมื่อบ้านเนาะทุกคนโอเคเมื่อบ้านทุกคน